อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาบอกเทคนิคนะคะ การบวกลบเศษส่วนนะ ซึ่งการที่เราเนี่ยจะบวกลบเศษส่วนได้นะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะซึ่งวิธีการทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเนี่ย มันก็จะต้องหาคอรนอนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ซึ่งมันยุ่งยากนะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีที่ง่ายกว่านั้นโดยที่ไม่ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน ก็สามารถนำมาบวกลบกันได้นะคะ ก็คือการคูณไขว้นั่นเองค่ะ เนาะเราจะเอาตัวเลขนะคะ มาคูณไขว้แบบนี้นะอ่ะเราก็จะเอาห้านะคะ มาคูณกับสองอ่ะห้าคูณสองได้เท่าไหร่คะได้สิบใส่ข้อมูลไว้นะคะสามคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะได้สามใส่ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะเราก็นำจำนวนที่เราคูณไขว้เนี่ยทั้งสองตัวนะคะนำมาบวกรวมกันเนาะก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะสิบสามนะคะ ส่วนด้วยอ่ะข้างล่างใช่ไหมเมื่อเราคูณไขว้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรานำตัวส่วนมาคูณกันอีกทีนึงเนาะก็จะเป็นห้าคูณสามก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะสามห้าสิบห้าแค่นี้ค่ะได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ตอบสิบสามส่วนสิบห้านะคะอ่ะเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เราใช้หลักการการคูณไขว้เนาะแล้วเราก็นำตัวส่วนเนี่ยมาคูณกันนะคะ ก็ตอบเป็นส่วนนั่นเองอ่ะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูโจทย์กันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะทำการคูณไขว้เลยอ่ะห้าห้าได้เท่าไหร่คะห้าห้ายี่สิบห้าใส่คำตอบไว้ก่อนสี่คูณหกได้เท่าไหร่คะหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่ถูกไหมนำยี่สิบสี่มาบวกกับยี่สิบห้านะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะสี่สิบเก้าถูกไหมคะ ส่วนด้วยอ่ะนำตัวส่วนมาคูณกันนะคะห้าหกสามสิบแค่นี้ค่ะ เราก็ได้คำตอบเป็นสี่สิบเก้าส่วนด้วยสามสิบเนาะอ่ะเป็นไงคะเทคนิคการบวกลบเศษส่วนนะคะก็ง่ายๆเลยหลักการก็คือการคูณไขว้นั่นเองนะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย